กลัวความจริงปฏิเสธไม่ออกจนกลัวหากลัวความจริงปฏิเสธไม่ออกจนกลัวหลักฐาน มึงคิดยังไงบอกให้ลูกเขาหนีจากพ่อ เด็กจนเพี้ยน ผมว่าอย่างนี้นะ <coughs> ผมว่าพี่จืดแกก็พูดเกินจริงไปผมนะครับ คือกลั่นแกล้ง พี่ไอเฟลสารพัดนะครับผมนะครับ ทุกอย่างบูลลี่ด้วย นะครับ แล้วยังมาโพสต์ประจานแกด้วย ต่อไม่ให้เอารูปพี่ไอเฟลแกมาโพสต์ก็เถอะ นะครับ แต่ผมฟังแล้วมันตะหงิดตะหงิดใจยังไงไม่รู้ อาจจะเป็นการโพสต์ประจานนะครับ มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ นะครับผมประจานบุคคลอื่นในที่สาธารณะนะครับ ฟังนะพี่จืดนะ ฟังนะ เหลือเฟือมกจกนะผมคุณฟังผมนะ ห้ามโพสต์ออกมาแบบนี้นะครับ เข้าใจไหมคุณนะ คุณหากระแส คุณหากินกับเขาไม่พอ คุณยังกลั่นแกล้งเขา นะครับ ยังบูลลี่พี่ไอเฟลด้วยนะครับ ต่อให้เขาจะเพี้ยน เขาไม่ได้เป็น อะไรกับคุณสักหน่อยนะครับ เข้าใจไหมล่ะ คือคุณหาคอนเทนต์กับเขาไง เข้าใจไหมครับ คุณหยุดโพสต์แซะเขาได้แล้วนะผมนะครับ หยุดโพสต์ประจานเขาได้แล้ว ต่อให้คุณไม่โพสต์เอ่ยชื่อเขาอะผมก็รู้ว่าคุณทำคลิปเอ่ยชื่อชัดๆเลย อันนั้นน่ะไม่ได้ แต่เนี่ยคุณโพสต์นะผมมันเข้าข่ายโพสต์ประจานผมต่อไม่ให้เอารูปมาโพสต์ก็เหอะ เข้าใจไหม FC เข้าใจไหมพี่จืด เข้าใจไหมเหลือเฟือมกจก เข้าใจไหมผมเหลือเฟือมกจก Channel ขอขอบคุณเพจเหลือเฟือมกจก1 Channel นะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกเข้าใจไหมครับ คุณหยุดพูดแซะ พี่ไอเฟลก็ได้แล้วนะครับหยุดได้แล้ว เขาจะไปไหนมาไหนมันก็เรื่องส่วนตัวเขา แล้วทำไมคุณต้องมาใส่ใจเขาด้วยนะครับ คุณฟัง FC ก่อนไหมผมนะครับ คุณฟัง FC คุณก่อนไหมครับ เนี่ยคุณฟัง FC ก่อนนะครับ เขามีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับคุณนะครับ เข้าใจไหมล่ะ เขาเพี้ยน ก็ดีกว่าเขาทำงานไม่ได้นะครับ อาจจะสติ ไม่ค่อยดีก็ได้ นั่นเขาเรียกเพี้ยน ก็ดีกว่าบางคนแหละครับผมนะนอนแล้วก็ไม่ตื่นเห็นไหม เมื่อก่อนเขาไม่ได้กินเพราะใครเพราะคุณนั่นแหละครับ คุณใช่ไหมที่บังคับให้เขากินน่ะ คุณอย่ามาปฏิเสธเลยใช่ไหม คุณยังมาปฏิเสธอีกนะครับ เหลือเฟือมกจก เพจเหลือเฟือ Channel 1มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ คุณบังคับให้เขากินใช่ไหม แล้วคุณก็ถ่ายคอนเทนต์เขากินน้ำ แล้วก็น้ำอะไรนะผม น้ำเก๊กฮวยด้วย ถูกไหม หลีกเลี่ยงเอา ครับ พูดไม่ได้เดี๋ยวผิดอีก คุณนั่นแหละคนถ่ายคุณก็ยุยงให้เขากินนะครับ ไม่ใช่ตัวคุณหรอกครับที่ยุยงให้เขากิน นะครับ ผมว่าคุณนั่นแหละนะครับหยุดได้แล้วนะ หยุดได้แล้วนะเหลือเฟือมกจก Channel หนึ่งไม่หมายติ๊กถูกนะครับเหลือเฟือมกโจ๊กผมนะพี่จืดนะผมฟังตรงนี้นะพี่จืดนะ ผลงานของพี่มันไม่ค่อยมีครับผมนะครับไม่ค่อยมีงาน แล้วก็มาหากินกับเขาผมว่ามันไม่เหมาะสมไม่ถูกไม่ควรนะครับ หยุดสร้างกระแสได้แล้วพี่หยุดโพสต์แซะพี่ไอเฟลได้แล้วนะครับ ต่อให้เขาจะแคะคุณไปดูถูกบูลลี่เขาทำไม นะครับเขาแคะแล้วมันหนักหัวพ่อคุณเหรอครับ ฮะ เขาหนักหัวคุณเหรอครับ คุณนี่ก็แซะเขาไปเรื่อย โพสต์แซะคนนั้นทีคนนี้ที ทุกอย่างของคุณมันคอนเทนต์ชัดๆเลยครับนี่ หากินกับเขาไม่พอ ยังโพสต์แซะเขาไม่พอบูลลี่เขาไม่พอ นะครับโพสต์บูลลี่เขาไม่พอยังมาโพสต์ประจานเขาอีก นะครับมันเข้าข่ายผมนะครับโพสต์ประจานในที่สาธารณะนะครับ เข้าใจไหมครับสื่อโซเชียลเขาทุกคนเขาเห็นของคุณหมดแหละครับ แม้กระทั่งตัวแอดเชนด้วยยังเห็นของคุณเลย นะครับคุณจะทำอะไรนะครับ คือผมไม่ได้ด่าคุณหรอกนะครับ แต่ผมบอกคุณแล้ว ว่าการอยู่ในโลกโซเชียล ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเรื่องคำพูดคำจา ทำไมไม่ออกมาไกลเกลี่ยกันผมมาพูดทั้ง3ฝ่ายเลย ออกมาพูดได้เลยนะครับผมนะครับ เข้าใจไหมครับแค่นี้นะครับ ฝากไว้ให้เหลือเฟือมกจกได้คิดผมนะครับหรือว่าพี่จืดของเราเอง ได้คิดบ้างคุณนะมันไม่ค่อยมีงานละครเท่าไหร่ผมมีบ้างบางเรื่อง แล้วทำไมคุณไม่สำเนียบตัวเองผมเลี้ยงลูกคุณก่อนไหมผมนะครับ เลี้ยงลูกคุณก่อนไหม นะครับอย่าเพิ่งไปโพสต์แซะคนอื่นเขาเลี้ยงลูกคุณก่อนไหมครับ ผมว่าคุณเอาใจใส่เลี้ยงลูกคุณก่อน นะครับ เข้าใจเนาะนะครับ